สวัสดีค่ะ สำหรับสมพรบัดนี้จะมาลองล่ำเป็นกลอนทำนองสารคามเนาะค่ะ เป็นกลอนของสมพรเอง อันนี้เป็นกลอนเสียงจากพระครูปริยัติวราภิรักษ์เนาะ อาจารย์ศาสนาวันโนไม้เพิ่นเป็นผู้แต่งกลอนให้ สมพรเป็นผู้ล่ำเนาะค่ะ ขอฝากในเด้อกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ เนาะค่ะกดติดตามพร้อมนะจังสีได้ ลงอันนี้น้ำเพลินพ่อให้มีซื้อมีเสียงน้ำโมแน่ค่ะฝากแน่ค่ะสำหรับสมพรดาวจรัสแสงเนาะค่ะหรือว่าสมพรเนี่ยหน่อยแสงสเน่นี่กับผู้เดียวกันนี่ละ พระเจ้าว่าอีไดแท้ๆอีสมพร มันมีหลายสมพรอยู่ด้วยเนาะค่ะสำหรับสมพรหนึ่งก็อยู่บ้านหนองเหยาป้องไปล่ำพระเจ้าว่าเอาสมพรไปล่ำบาดนี้มันบ่แมนเนาะค่ะไปฮอดแล้วพระเจ้าว่าอยู่ไสนางเอกสมพรคือบ่มี แต่ว่าสมพรอยู่วงนิพนธ์กับสมพรหนึ่งเนาะค่ะอันนี้สมพรดาวจรัสแสงนี่เป็นของ ลูกศิษย์อาจารย์บุญชูกวีพันธ์นำเนาะค่ะอาฝากค่ะ เสียงเอ๋ยเสียงสัญญาณให้ชาวบ้านสมาทานศีลหา รักษากายวาจาใจของเฮาไว้ บ่ให้ ลวง วอนพี่น้องทั้งปวงรักษาศีลเด้อหาไว้โอ้ยเฮา สิได้ อยู่สบายเด้อคุณยายโอ้ยโอ้ยหนอ นั่นละนา นั่นละนา พี่น้องเอ๋ยมือเปลี่ยนมือมือผัดเปลี่ยนเป็นเดือนเดือนกะกายเด้อเป็นปีแม่นบ่มีเอ้ยดอกแนวยัง ลามาฟังทางนี้อยากให้ไทยเฮามีไทยเฮาได้ใช้ถือของ ดำเนินชีวิตกิจไปตามครองของพระพุทธเจ้าทรงวางไว้เกือบหมื่นปี พี่น้องเอ๋ยคิดเบิ่งเด้อ มนุษย์ทุกมือนี้ มนุษย์ทุกมือนี้จิตใจมนมัวมองย้อนบ่ไปนำครอง โอ้ยพุทธองค์เพิ่นทรงสี บัดเดียวดีบัดเดียวร้ายบัดเดียวตายบัดเดียวเกิดสิ่งประเสริฐพุทธเจ้าเพิ่นกล่าวไว้เอามาใช้ครบครัน สินหน้าข้อว่านั้นอยากให้ใส่ใจนำเฮามีศีลแล้วมีธรรมโอ้ยส่วนสินำมาตามคน อยากหลายเด้อยากให้คนชาวบ้านสมาทานศีลห้าแน่มีห้าข้อเท่านั้นสีนำท่านสู่สวรรค์ ท่านพระครูอยู่ในวัดเทศนาอยู่จันจันให้อันไว้ใจมาฟังเทศให้ดังขั้นผ่านได้บ่ใส่ใจ บ่เป็นเรื่อง และมัวไปเครื่องแต่คำเว้าร้องมาเอาใจใส่ อนาคตสิสดใส กายกับใจของพี่น้องสิบ่วุ่นผลบุญได้อยู่สบาย แล้วมาบัดนี้จังขอฝากเด้ออ้ายพ่อแม่และเห็นสินกับธรรม เถือว่าแนวจำเป็นต่อหมู่เฮาเอ้ยสมัยนี้ คนที่ดีจะต้องมีศีลห้าไว้ในใจบ่ประมาทมัวนักปราชญ์ใหญ่น้อยยอมแขนหอยดอกหมศีล พี่น้องเอ๋ยประเทศชาติศาสนากะบ่สิ้นทุกท้องถิ่นบ่มี ทุกเมื่อใจมีความสุขกายก็มีความสุขทุกมาลายเอ้ยขันหายสิ้น รักษาศีลเอาไว้ศีลมาคือดวงไฟส่องแสงให้โลกสว่าง สีลังโลเกอนุตตลัง สีลังเกระวะกันลยานังศีลาคือความหวังบดบังความเด้อสัวไรเฮาได้อยู่สบาย ถือเอาเด้อไอ้พ่อแม่เอาอา รักษาเด้อไอ้พ่อแม่เอาพร้อมลูกสาวหลานชายใส่ในเอ้ยบ่ไล่สิน รักษาศีลเอาไว้ เพื่อลึกถึงกายใจเพื่อรักษากายใจของเฮาไว้ ให้มั่นเที่ยง สีลังโลเกอนุตตรังในโลกาศีลคือสิ่งยอดเยี่ยมหาเทียม ไว้ กะแม่นบ่มีสิ่งงามงามโอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ ลันนาม